ครูได้คิดอย่างนี้ ของที่เหมือนกันให้อยู่ด้วยกันสัดส่วนเดียวกันครูจะเขียนอย่างนี้เลยนะครับ ดูนะ ว่า สำหรับร้านแรกนะครับ ร้านต้อยครูจะเขียนช้าๆนะสำหรับเด็กๆเนาะ จำไว้เลยว่าเอาอะไรดี แต่เราต้องแก้สมการได้พอสมควรนะพวกเราสองคนที่เพิ่งมาคุณรู้ว่าน่าจะแก้ได้อยู่นะครับ ครูถามเลยครับ ราคา ต่อลูก ต้องเท่ากันทั้งหมด โอเคไหม เริ่มครับ ราคาตอนแรกเป็นเท่าไหร่ ราคา7 บาท ถูกไหมครับครูใส่เลข7ครับ ช่วยกันตอบนะครับ ครูบอกว่าเอาราคาไว้ข้างบน เอา ตัวจำนวนลูกไว้ข้างล่าง7 ต่อ 5ราคา7ได้5ลูก ตอนนี้ครูได้กี่ลูกครับครูมีลูกชิ้นเท่าไหร่ ลูกชิ้นเท่าไหร่ครับ 3,000 ลูก ถูกไหมครับ ครูใส่เลข 3,000ครูถามว่านี่คือเงินที่เราจะได้ อันนี้ราคาอะไรก่อน ลูกชิ้นหมูนะครับ อันนี้ราคาหมู เป็นไงครับ จบแล้ว ไอเดียคือราคาต่อลูกเพราะฉะนั้น7 ต่อ 5เท่ากับเงินต่อ 3,000 ครูจะแก้ยังไงครับ เราเรียนเรื่องเศษส่วนแล้วใช่ไหม5คูณอะไรให้ได้ 3,000 ครับ ใครตอบหน่อย5คูณอะไรได้ 3,000 ทำให้ครูรู้ว่า5คูณ600ได้ 3,000 เรียนเศษส่วนเวลาคูณคูณทั้งบนและล่างครับ ใช่ไหม7คูณ6เพราะฉะนั้นครูก็เลยตอบได้เลยว่าเพราะฉะนั้นขายหมูได้เงินเท่าไหร่ครับขายหมู ได้เงิน เห็นตามพวกนี้เลยนะ7คูณ600ได้เงิน 4,200 บาท เก็บเรียบร้อยนี่ร้านต้อยขายแยกเฉพาะลูกชิ้นหมู ในทำนองเดียวกันครูเปลี่ยนสีเล่นแล้วกันลูกชิ้นเนื้อครูขายยังไงครับ เนื้ออันนี้เป็นเนื้อนะครับลูกชิ้นเนื้อครูขายเหมือนเดิมเอาราคาไว้ข้างบน ส่วน ลูกไว้ข้างล่าง โอเค ครูขายยังไง3ลูก5 บาท ลูกใส่3ราคาใส่5ครูขายทั้งหมดกี่ลูก 3,000 ลูก ช่วยครูอีกครับ ข้างล่างต้องเท่ากัน3คูณอะไรได้ 3,000 เพราะฉะนั้นครูรู้ว่าข้างล่างเป็น 1,000 ข้างบนก็ต้องคูณอะไรเลย 1,000 ด้วย ได้เงิน 5,000 บาท เพราะฉะนั้นครูก็เลยตอบเลยขายเนื้อลูกชิ้นเนื้อนะครับ ได้เงินเท่าไหร่ 5,000 บาทครับ โอเคสรุปว่าขายของรวมกันได้เงินกี่บาทรวมกี่บาทรวม บวกเลข 5,000 บวก 4,000 ได้ 9,200 บาท จบนะครับนี่คือร้านต้อยเนาะ ไปดูร้าน ติ่งมั่งเดี๋ยวครูเอาที่ให้มันดีๆหน่อย ทำอย่างเดิมคืออะไรคนนี้เขาขายคระ ใช่ไหมครับวันนี้สีม่วงเนาะครูใช้สีม่วงแล้วกัน ร้านติ้งขายคระครับติ้งขายคระนี่ คระการทำยังไงครูก็ทำเหมือนเดิมครับราคาต่อลูก ใช่ไหมครูก็ไปใส่เลยครับเริ่มต้นที่ไหน ลูกใส่4ราคาใส่6มันคือเศษส่วนประมาณนี้เนาะ ครูไปบอกว่ามันมีลูกชิ้นทั้งหมด 3,000 ลูกใช่ไหมแต่คำว่าคระจะมีลูกชิ้นรวมกี่ลูกครับ 6,000 ลูกอยู่ข้างล่างครับมาแล้วของยาก4คูณอะไรให้ได้ 6,000 ทำให้คุณรู้ว่าคูณ 1,500 ที่ข้างล่างข้างบนก็ต้องคูณอะไรด้วย 1,500 เพราะฉะนั้นคุณจะได้6คูณ 1,500 ครับ ซึ่งมีค่าเป็นเท่าไหร่6คูณ 1,500 6 1 6 6 5 30ได้เงินทั้งหมด 9,000 บาท ใช่ไหมเลขนี้คือ 9,000 บาทเพราะนั้นคุณจะตอบข้อนี้ว่า ตอบอะไรครับเอาสีเขียวแล้วกันมองเห็นอยู่บ้างตอบ ร้าน เงินต่างกันกี่บาทครับ 9,200 ลบ 9,000 ตอบกี่บาทอ้าวใครพิมพ์ตอบมาเลย ต่อไปยากขึ้นแล้วนะใครไม่ทันเขียนไม่ทันบอกครูนะ ข้อ2เกษตรกรมีข้าวโพด1กระสอบเลี้ยงไก่7ตัวได้นาน5วัน ถ้านำไก่มาเลี้ยงเพิ่ม3ตัว ใช้ข้าวโพดกระสอบนี้จะเลี้ยงได้นานกี่วันมันคือเรื่อง การเปรียบเทียบครูเขียนเหมือนเดิมครับเอาเขียนสั้นๆคืออะไร ไก่ ต่อวัน ได้ไหมครับ นี่คือใน1กระสอบนะครับ1กระสอบ เดิมมีไก่กี่ตัว เดิมมีไก่7ตัวเลี้ยงได้5วันครูก็เขียน7ส่วน5เพราะข้างบนเป็นตำแหน่งของไก่ ข้างล่างเป็นตำแหน่งของ วันโอเคไหมครับ เอา1กระสอบ1กระสอบ ครูแอบเขียนเล่นนิดนึงนะแทรกนะอันนี้คือของเดิมนะครับอันนี้คือของใหม่ ช่วยครูหน่อย ช่วยนะเพื่อนเริ่มนะครับ เอาไก่มาเพิ่ม3ตัวทำให้มีไก่รวมทั้งหมดกี่ตัวครับ เพราะนั้นครูเห็นไก่เป็น10ครูก็เลยไก่เล็กเป็น10วันครูรู้หรือยัง ยังไม่รู้ใส่อะไร กล่องสี่เหลี่ยม โอ้นี่มันโจทย์เด็กป.5 ทำได้เลยเนาะ เรื่องเศษส่วนครับ7ส่วน5ใหม่ใหม่ เดิมกับใหม่ นะครับครูแค่ชี้ให้ดูเฉยๆว่ามันคืออัตราส่วนเดิม ต้องเท่ากับอัตราส่วนใหม่เพราะไก่กินอาหารเท่าเดิมแล้วแบบนี้แก้ไงครับ ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ ครูก็เลยแก้สมการเวลาเจอโจทย์อย่างนี้ให้ทำยังไง เอาสี่เหลี่ยมคูณขึ้น ถูกป่ะ เอา5คูณขึ้น7คูณสี่เหลี่ยมเท่ากับ10คูณ5เอาสี่เหลี่ยมอยู่กับที่เอา7ไปหาร50ส่วน7ถูกไหมครับ โอ้ มีเรื่องแปลกๆโอ้กูเขียนนี้ไม่ถูกแล้ว คุณทำอะไรแปลกๆรู้ไหมเอ้ยทำไมได้วัน มากขึ้น ใช่ปะ วันมากขึ้นคุณทำไม่ถูกนะครับอันนี้ขออภัย เอาใหม่ คุณทำนี้ไม่ถูกเลย คุณต้องคิดใหม่ครับเอาใหม่ ไก่ กับวัน แปร ผกผันกันครับผกผัน เมื่อมีไก่มากขึ้นครูจะเลี้ยงวันได้น้อยลงเพราะฉะนั้นครูไปตั้งแบบนี้ไม่ได้ไอ้แบบนี้ที่ตั้งได้ได้เฉพาะในกรณีที่เป็นแปรผันไปด้วยกันเพราะครูจะมาเขียนอย่างนี้แทนนะครับ เอาใหม่เลยแล้วกันว่า ไก่ คูณวัน ต้องเท่ากับไก่ คูณวันครับ เมื่อไหร่ที่อะไรเป็นการแปรผกผันนะครับเวลาการทำงานอะไรแบบนี้ครูจะต้องใช้เป็นว่าไก่คูณวันเท่ากับไก่คูณวัน ประมาณนี้ อ่ะ แก้ใหม่นะขออภัยนิดนึงนะครับไก่มีกี่ตัว ไก่7ตัวเลี้ยงนาน5วัน โอเค นี่คือแบบเดิมนะครับเอาเหมือนเดิมนี่คือเดิมนี่คือใหม่ แล้วครูก็ทำใหม่เลยครับเพราะนั้นถ้าไก่เริ่มใหม่มี10ตัวเลี้ยงได้กี่วันครูก็ใส่วันไว้ โอเค คราวนี้จะถูกแล้วครับแก้สมการโดยการย้าย10ไปหาร7คูณ5หาร10ได้ 3.5 วันสมเหตุสมผลไหมคิดสิ เมื่อไก่มากขึ้นต้องเลี้ยงอาหารได้ ลดลง โอ้ถูกต้องครับ โอเคเนาะเพราะนั้นสรุปข้อนี้ตอบ 3.5 วันครับ โอเคเนาะ สรุปอีกทีนึงเราทำมา2ข้อแล้ว เรื่องที่เราจะมาทำก็จะเป็นประมาณนี้แหละคืออะไรบ้าง สรุป สวยๆนะครับ ถ้าไปด้วยกัน1เขาเรียกว่าแปรผันตรง แปรผันตรงนะครับมันจะได้อะไรครับ อะไรเช่นคนต่อ คนต่อเงิน มันก็จะเท่ากันตลอดคน1เงิน1คน2เงิน2อะไรแบบนี้ ไปเป็นเศษส่วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอเค แบบที่2เขาเรียกแปรผกผันมักใช้กับพวกเวลา แปรผกผัน ก็จะได้เป็น คนคูณวัน ต้องเท่ากับคนคูณวันมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนแทน โอเคจะมีอยู่แค่2แบบ เห็นนะครับมีเรื่องแปรผันตรงกับแปรผกผันอย่างการขายลูกชิ้นอย่างนี้เป็นไงครับเมื่อมีลูกชิ้นมากขึ้นเงินขายเรามากขึ้น โอเค แต่ไอ้แปรผกผันคือต้องคิดก่อนว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนแปรผกผันใช้เมื่อไก่มากขึ้นเวลาที่กินลดลง โอเค เรียบร้อยนะครับตอบ 3.5 วัน เรามาต่อ อาจจะใช้การแก้สมการมาช่วยด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราค่อยๆลองดูเนาะ โอเค ทหาร15คนเตรียมอาหารไว้เดินทาง10วัน แต่วันที่เดินทางดันมีนักข่าวมาด้วยอีก5คน แต่ครูยังอยากได้กิน10วันเท่าเดิม ถามว่าแต่ละคนจะได้ปริมาณอาหารลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไรเริ่มนะครับ เริ่มที่ ครูทำเหมือนเดิมครับคน วัน ปริมาณ ถูกไหม ง่ายๆเลยนะครับครูใส่เลยตอนแรกมี15คน กินได้10วันปริมาณครูได้เท่าไหร่ครับ 100% ต่อเลยครับ เมื่อมีคนเพิ่มมา5คนทำให้จำนวนคนทั้งหมดกลายเป็น20ต่อบรรทัดหลุดเขียนแค่นี้พอวันยังเท่าเดิมไม่ยุ่ง คำถามครูเกิดขึ้นครับเมื่อคนเพิ่มขึ้นปริมาณที่ทุกคนกินจะต้องเป็นยังไง ลดลง แปรผกผัน เริ่มครับ15คูณอะไรได้20ทุกคนเรียนรู้วันนี้ไว้นะครับมี15ทำไงให้เป็น20ครูจะคูณแบบกำปั้นทุบดิน คูณ20หาร15จริงไหม ไปถามเพื่อนเนาะเพื่อน4ทำไงให้เป็น5ครับ เราก็ตอบว่าอะไรคูณ5ส่วน4ไงคูณปลายทางหารต้นทาง โอเค20ส่วน15ครับ แต่เราไปคิดเขียนไว้ด้วยก็ได้ คนเพิ่ม ปริมาณการกินจะลดลงนะครับปริมาณต้องลดเหมือนเราซื้อขนมมา1ห่อครับ แบ่งเพื่อนกิน2คนก็กินกันได้คนละครึ่ง พอเพื่อนมาอีก5คนโอ้ยเพิ่มขึ้นปริมาณกินเลยเล็กลงครับแต่ว่ามันต้องแปลผกผันคุณจะใช้เป็น คูณ15หาร20ก็คือมันผกผันกันนะครับ นี่คือคำตอบเลยครับ ใครคูณให้คูณหน่อย100คูณ15หาร20ได้เท่าไหร่75ดีมากนะครับตัวนี้คือ100คูณ15หาร20ได้ 75% ครับ เพราะนั้นคุณตอบเลย กิน ลด ลงกี่เปอร์เซ็นต์ครับเดิมมี100ลดเหลือ75แสดงว่าของหายไป 25% ครับ